Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ และช่วงแรกวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตอนทศกัณฐ์ยกรบหนุมานชูกล่องดวงใจพระรามคืนนครค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มสุเพิร์บ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มูลนิธิคึกฤทธิ์ แปดสิบ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดการแสดงโขนครั้งยิ่งใหญ่ โดยคณะโขนของศูนย์ศิลปะการแสดงสถาบันคึกฤทธิ์ในเรื่องรามเกียรติ์ตอน ทศกัณฐ์ยกรบหนุมานชูกล่องดวงใจพระรามคืนนคร ซึ่งก็เปิดม่านการแสดงให้เยาวชนในสถาบันได้มีโอกาสแสดงความสามารถให้ผู้ปกครองเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้ชื่นชมในความสามารถของเด็กไทยกันไปแล้ว ด้วยความประทับใจที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะสำหรับการแสดงในตอนทศกัณฐ์ยกรบหนุมานชูกล่องดวงใจพระรามคืนนคร เป็นเรื่องราวการรบระหว่างทศกัณฐ์กับพระราม เมื่อพระรามรู้ว่าไม่สามารถฆ่าทศกัณฐ์ได้ เพราะทศกัณฐ์ได้ถอดดวงใจฝากไว้ที่ฤาษีโคบุตร ซึ่งหนุมานก็อาสาไปนำกล่องดวงใจมาถวาย แต่ก็ต้องหลอกล่อฤาษีให้พาไปถวายตัวกับทศกัณฐ์จนทศกัณฐ์หลงเชื่อ รับหนุมานไว้เป็นลูก และขอให้ทศกัณฐ์ออกไปรบกับพระราม และในขณะที่ทำการรบกันอยู่นั้นหนุมานได้ชูกล่องดวงใจที่ลวงออกมาจากฤาษีได้สำเร็จจนในที่สุดทศกัณฐ์ได้ต้องสอนพรหมาสตร์ของพระราม จากนั้นพระรามพระลักษณ์และนางสีดาก็กลับมาครองเมืองอยุธยาจากพิธีราชาภิเษกของราชสมบัติสืบไปค่ะเป็นเวลากว่า หก ปีที่สถาบันคึกฤทธิ์เปิดการเรียนการสอนนาฏศิลป์และดนตรีไทยให้กับเยาวชนที่มีใจรักศิลปะไทย โดยไม่เสียค่าเล่าเรียน และได้รับความร่วมมือจากคณะครูวิทยาลัยนาฏศิลป์เป็นผู้ฝึกสอน ทางนี้เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชด้านการอนุรักษ์ศิลปะไทยและวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะการแสดงโขนให้คงอยู่คู่กับคนไทยไปตราบนานเท่านานค่ะ
เป็นเด็กจากศูนย์ศิลปะการแสดงสถาบันคึกฤทธิ์ซึ่งตอนนี้ปีนี้มีประมาณเกือบเจ็ดร้อยคนค่ะแล้วก็จะมาเรียนศิลปะทุกๆด้านทางด้านโขนละครดนตรีนาฏศิลป์นะคะค่าใช้จ่ายเราไม่ได้คิดจากเด็กนะคะมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าเราได้รับการสนับสนุนต่อเนื่องมาจากสสสนะคะก็ให้ต่อเนื่องมา สี่ปีแล้วคือจริงๆแล้วเราอยากจะส่งเสริมกลุ่มเยาวชนให้รู้จักศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะได้มีโอกาสมามาชมโขนเพื่อที่จะให้ศิลปวัฒนธรรมไทยเข้าไปอยู่ในตัวเด็กเป็น จุดประสงค์หลักของมูลนิธิค่ะเน้นเรื่องเยาวชนมากค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
มาต่อกันที่ข่าวดีมีให้ดูนะคะ วันนี้เราจะไปติดตามชมความเคลื่อนไหวการจัดงานประชุมวิชาการเพื่อนำเสนอผลงาน งานวิจัยระดับนานาชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่ สาม ค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย New Vios All Time Friend มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียร่วมกับสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองทัพไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเชิญชวนประชาชนหรือผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานประชุมวิชาการ เพื่อนำเสนอผลงานวิจัยระดับนานาชาติ และระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่อง Green Asia and Sustainability Forum Sustainable for Inclusive Development
หน่วยงานเหล่านี้ก็ได้ร่วมมือกันเพื่อจัดประชุมทางวิชาการครั้งนี้ขึ้น นะครับ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันศุกร์นะครับ มิถุนาถึงวันที่ สิบแปด ซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับ ในโอกาสนี้นี่ก็ได้รับเกียรติจาก พระท่าน ดรสุรเกียรติเสถียรไทยนะครับ ซึ่งเป็นประธานของ เอ พี อาร์ ซี นะครับ หรือ ASEAN Peace and Reconciliation Council ก็จะเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ ก็ในการนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ ผู้สนใจนะครับ นักวิชาการนะครับ คณาจารย์ตลอดจนนักศึกษาเนี่ย ได้มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ การวิชาการนี้ก็มีบทบาทที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญในขณะที่ประเทศกำลังก้าวไปสู่ในเรื่องของ การพัฒนาอย่างยั่งยืนในโอกาสต่อไปนะครับ
และสำหรับงานประชุมวิชาการเพื่อนำเสนอผลงานวิจัยระดับนานาชาติและระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่อง Green Asia and Sustainability Forum Sustainable for Inclusive Development ถือเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องเป้าหมายแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนที่สมาชิกองค์การสหประชาชาติ โดยเฉพาะประเทศไทยได้เตรียมการที่จะใช้เป็นกรอบแนวทางในการกำหนดยุทธศาสตร์ประเทศในระยะยาวไปจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสาม และวางแผนการพัฒนาประเทศให้สอดคล้องและบรรลุวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเรา ผู้ที่สนใจเข้าร่วมประชุมวิชาการสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์พัฒนาและให้คำปรึกษางานวิจัย มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก สอง และ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด ห้า ห้า ค่ะ
เราก็จะมีการบรรยายเรื่องของการแพทย์ดั้งเดิมในเอเชียนะคะหรือ Traditional Medicine in Asia ก็จะมีวิทยากรจากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยไปสองคนนะคะคือมีตัวดิฉันคนหนึ่งแล้วก็ดรสุภัทรารังสีมาการเราก็จะเล่าให้ฟังถึงการแพทย์ดั้งเดิมในเอเชียที่สำคัญที่มีอยู่สองค่ายนะคะก็คือค่ายของจีนกับค่ายของอินเดียนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าในปัจจุบันเนี่ย มีความพยายามค่ะในการเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาพัฒนาศึกษาวิจัยการแพทย์ดั้งเดิมอย่างมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในเรื่องของการแพทย์แผนจีนเนี่ยจะมีนักวิทยาศาสตร์ทางด้านฝั่งของยุโรปเนี่ยมาศึกษาวิจัยด้วยศาสตร์สมัยใหม่ล่าสุดจะเอามาจับเพื่อศึกษาวิจัยและพัฒนาให้การแพทย์ดั้งเดิมเนี่ยมีหลักฐานเชิงประจักษ์มีวิทยาศาสตร์มากขึ้นเพิ่มความน่าเชื่อถือนะคะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ช่วงนี้เราจะไปชมบรรยากาศงานวันรำลึกพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทรที่ได้เสด็จทรงหว่านข้าวในแปลงนาที่เกษตรกลางบางเขนอันเป็นพระราชกรณียกิจครั้งสุดท้ายในแผ่นดินค่ะ
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย New Vios All Time Friend ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระมหากษัตริย์ไทยทั้งสองพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมราธิบดินทร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และทรงหว่านข้าวในแปลงนาหลังตึกขาว เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อันเป็นพระราชกรณียกิจสุดท้ายในแผ่นดินของรัชกาลที่ แปด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้จัดงานวันรำลึกพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมราธิบดินทร เสด็จพระราชดำเนินทรงหว่านข้าว ณ เกษตรกลางบางเขน โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิโรจน์ อิ่มพิทักษ์ นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ นิสิต ร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงสำหรับกิจกรรมประกอบด้วยพิธีทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมราธิบดินทร พิธีกล่าวราชสดุดีรำลึก
รวม คน ให้รำลึกถึงใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทด้วยความจงรักภักดี สืบมาจนกระทั่งทุกวันนี้
การแสดงของนิสิต การแสดงดนตรีไทย การจัดแสดงนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมราธิบดินทรในการเสด็จทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทรงหว่านข้าวณเกษตรกลางบางเขน ทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อเป็นการสืบทอดพระราชปณิธานของพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยมีภูมิปัญญาอันเนื่องมาจากการปลูกข้าว และมีข้าวเป็นอาหารหลักสืบมาเป็นเวลาช้านาน
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็สืบสานประเพณีที่สำคัญยิ่งนี้ของ พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ที่เสด็จ มาเป็นขวัญและกำลังใจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ในวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี ในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นวันของกรมข้าว ซึ่งจะเป็นวันที่จะ นำเอาผลงานวิชาการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของกระทรวงทบวงกรมเนี่ยมาเผยแพร่ถึงความก้าวหน้าของกิจกรรมการปลูกข้าวของประเทศไทย ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สำคัญยิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานแก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และพี่น้องประชาชนคนไทย ทุก ภาคส่วนครับ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง